สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน FC โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับ ตรงกับวันที่ 1 มิถุนายนนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับเพื่อน FC ทุกท่านนะครับ ที่ร่วมสร้างโบสถ์นะครับ ก็ท่านใดที่ยังไม่รู้เลขบัญชีสร้างโบสถ์ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ไลน์นี้นะครับ เอาละครับ วันนี้เราจะมาสรุปโค้งสุดท้ายกันนะครับ วันนี้สรุปโค้งสุดท้าย แอดว่าคือเลขมันไปที่ทางเดียวกันหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราย้อนมาดูของเก่านิดหนึ่งก่อนนะครับ ก่อนที่แอดจะจัดอันดับแล้วก็สรุปช่วงท้ายนะครับ วันนี้เสียงก็เหมือนจะเป็นหวัดเล็กน้อยนะครับ ก็เป็นเลขของน้องนุ่มนะครับ เลขจุดธูปนะครับ ที่ไปแก้บนเนาะ ได้ 027 นะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับ แรกๆ เลขนี้ก็กระแสมานะครับ ต่อไปก็ เลขนับปล่องนะครับ เลขคุณยาย คือคุณแม่นะฮะที่เสียชีวิต ก็กระซิบบอกก่อนที่ท่านจะเสียนะครับ เลขนี้ คือคุณยายฝันว่ามีคนมาบอกว่า มาบอกยังไงแอดก็ไม่รู้นะ คือบอกเลขนี้แหละ 344 กับ 15 เนาะ คือก็จะไปตรงกับเลขมงคลนะครับ แต่ทีนี้เลขนี้รู้สึกว่ากระแสมันจะเงียบๆ ไปนะครับ ทั้งที่ว่าเป็นเลขเจ้านะครับ แต่ก็ติดไว้หน่อยก็ดีนะครับ ต่อไปครับ งวดนี้เลขของเรา เลขช่องของเราเลขชนกันเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะเลข 03 นะครับ มาที่เลขน้องหงส์นะครับ ก็รอบแรกนะครับ ก็จุดต่องวดนะครับ งวดที่แล้วก็จุดได้ 125 งวดนี้จุดต่องวดได้ 714 นะครับ ตอนที่เขามาแก้บนอีกรอบก็จุดได้ 530 นะครับ ซึ่งจะไปตรงกับเลขที่ป่าช้านะครับ 603 นะครับ ก็จุดกัน 2 ดอก ก็อีกอันหนึ่งก็ 350 นะครับ เพื่อน FC ครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเลข 30 ชนกันเยอะมากแล้วครับ ชนกับที่ไหนเดี๋ยวดูนะครับ เราเอาที่มีเลข 5 ก่อนแล้วกันนะครับ ที่มี 530 ปนด้วยก็คือน้องช่องนะครับ คืนแรกที่เขามาหัวเราะ บางคนบอกว่าหัวก็ 5 เนาะ แล้วก็บอก 03 นะครับ แต่พอคืนถัดมาเขามาบอก 103 นะครับ แต่คืนถัดไปอีกแกบอกว่าเขามาบอกมาย้ำเลย 503 นะครับ ซึ่งก็จะไปตรงกับน้องรุ่งนะครับ น้องรุ่งแม่น้องใบเฟิร์นนะครับ ที่แอดไปถ่ายเขานะครับ ถ่ายบังเอิญนะครับ ถ่ายกันสดๆ นะครับ แล้วก็คือน้อง ลูกสาวของน้องรุ่งเขาฝัน เราก็ไม่เคยได้รู้เรื่องนะครับ ก็เลยหลายงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าเข้านะครับ งวดนี้ก็ถือว่าเป็นงวดที่ 4 และบังเอิญก็มาชนกันกับเลขน้องชองนะครับ แล้วก็เลขน้องหงด้วยนะครับ งวดนี้มีเฮ เมื่อคืนแอดฝันดีมากนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ ต่อไปก่อนนะครับ ก็เลขคุณแม่เสมอนะครับฝันว่าเห็นรถน้าโอลนะครับวันนี้ยังไม่ได้ไปตามแกเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปตามน้าโอลกับช่างโละนะครับ403นะครับงูขึ้นรถด้วยนะครับรถคันนี้นะครับ แต่นี่เลยนะครับเลขพี่ฟ้านะครับ3010นะครับ ก็อันตอนแรกจมน้ำก่อนนะครับแกฝันนะครับรถจมน้ำ พอมาที่ไปถ่ายแกเมื่อวานนะครับก็ แกฝันว่ามีคนมาเรียกนะครับว่าให้อย่าลืมทะเบียนเหมือนว่ารถ บอกให้ดูรถนะครับแกก็นึกว่า จะมีคนมาขโมยเนาะ แต่แฟนแกก็มาฝันอีกนะครับว่ารถโดนชนพังยับครับงวดนี้ครับ ชนท้ายนะครับ10ก็น่ากลัวนะครับเลขเจ้านะครับ30นี่ก็ วันมงคลอีกนะฮะ แต่ที่นี่นะฮะ งูขึ้นรถคันนี้นะครับ19นะครับ190นะครับ จะมาอีกไหมครับเพื่อน FC ครับรถคันนี้โอ้โห วันนี้แกบอกว่าเหยียบ2รอบนะครับเหยียบงูนะฮะ03ยังมีที่ไหนอีก ไอ้รวยครับผม ไอ้รวยนี่แกยังมองว่าแกเป็นคนขายลอตเตอรี่นะครับ แกนี่โดนเจ้ามือจ้างมือปืนยิงหลายรอบนะครับคือแม่นขนาดนั้นนะครับเมื่อก่อนแกฝันแม่นมากนะครับ ก็ฝันว่าควายนะครับควายแถวนี้เขาตีเป็น3อย่างเดียวนะครับเพื่อน FC คือแต่ละภาคตีไม่เหมือนกันนะครับ ใบแปลว่า3นะครับในภาษาเขมรนะครับน่าจะอยู่กาฬสินธุ์หรืออะไรนั่นแหละแอดจำไม่ได้นะ ก็ ฝันว่าควายตกบ่อนะบ่อมันก็เป็น0นะครับ30อยู่แล้วครับ แล้วก็หนอนเจาะคอไก่ แกบอกวันนั้นก็ออก หวยลาวพัฒนานะครับ019นะครับ ก็กัน1661นะครับ แต่อันนี้แกบอกว่าจับ อะไรนะจับปากจับแปดก็คือ เป่าปากควายให้ฟื้นนะครับ ก็ ที่ชนกันก็จะมี19นะครับกับ30นะครับ ต่อไปก็เลขคุณยายฝันแม่นนะครับ อันนี้นะครับเลขคุณยายฝันแม่นนะครับก็ แกฝันรอบเดียวเนาะ ก็ที่เห็นที่พื้นก็จะเป็น417นะครับ แล้วก็ตรงกับที่ต้นไม้ด้วย417นะครับ ส่วนเลขธูปแกก็16นะครับโห16 17 18 19เลยนะครับเลขคุณยายเนี่ย ถ้าซื้อเรียงดักอย่างนี้ไม่น่ารอดนะครับ แล้วก็มีคนที่เขาเสี่ยงฝันแม่นๆนะครับเพื่อน FC เขาฝันว่ามีผ้าป่า30กอง เอา30อีกแล้ววันนี้แอดจะมียอดผ้าป่าให้ดูด้วย ก็เขาฝันคือเขาฝันนานมากเขาบอกคนนี้เสี่ยงฝันแม่น บางทีเขาบอกหวยไม่ถูกแต่เขารู้เลยว่าเลขไหนจะเข้าไม่เข้า แกบอกว่าผ้าป่าก็เดินลงมาจากทางใหญ่แล้วก็วนอ้อมไปทางขวาเขาก็อยากรู้ว่าไปบ้านใครเขาเดินลัดไป เพราะมันเลี้ยวไปทางขวาเขาก็เดินลัดไป ผ้าป่ากองที่หนึ่งก็ไปที่บ้านคุณยายครับ แล้วกองที่2 3 4จนถึง29เขาบอกเขาฝันนานมาก ก็ไปที่บ้านคุณยายหมดนะครับ ก็ จน30อะครับ30กองนะครับผ้าป่า30กองก็เลยว่าเอ้ย30ไหมหรือว่าบ้านเลขที่คุณยาย นะครับ คือบ้านเลขที่18นะครับแต่ทีนี้แอดวิเคราะห์ว่า คือเขาไม่ได้เข้าในบ้านนะครับผ้าป่ามารวมที่บ้าน ถ้าอย่างงวดที่เขาเอาของขนไปไว้กลางเสาบ้านนะครับงวดนั้นออก18และงวดที่เขาบอกว่ามีคนมานอนอยู่ข้างล่าง ก็ออก18นะครับ เมื่อวานลืมลง หน้าจอให้นะครับขออภัยนะครับ18บ้านเลขที่นะครับก็กันไว้หน่อยก็ดีนะครับ แต่ที่เขาเน้นย้ำนะครับก็คือล่าง19เลยคือเพื่อน FC ครับ เลขคุณยายเป็นไปได้ก็ ไปดักออมสินนิดนึงนะครับทีแรกแอดก็ระแวงว่า เลขคุณยาย จะมารัฐบาลไหมนะครับแต่พอเจอเลขน้องรุ่งนะครับเพราะว่า เขาคงไม่เล่นรายวันแน่นอนนะครับเขาเล่นไม่เป็นนะครับ พอเจอเลขน้องรุ่งแอดคิดว่าเลขน้องชองเลขน้องรุ่ง เลขพี่ฟ้าน่าจะไป รัฐบาล และ19อาจจะมารัฐบาลก็ได้เลขคุณยายนะ19นะแต่พี่เพื่อน FC ก็อย่าลืมดักนิดนึงนะครับเพราะออมสินอย่างนั้นจ่ายเยอะมากนะครับลอตเตอรี่นี่บาทละ เท่าไหร่เนาะลอตเตอรี่บาทละ20แล้ว <laughs> เอาแค่2ตัวนะเราอย่าไปคิดถึงรางวัลเลขท้าย3ตัวถูกยาก นะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูสรุปนะครับวันนี้ สรุปแบบ ฟันธงไปเลยก่อนจะสรุปดูยอดผ้าป่านะครับ ยอดแรกนะครับจากคณะกรุงเทพนะครับของพี่วิรชัยก็อยู่ที่ 268,391 นะครับ มาชนกันเลขคุณยายนะครับ คนเฮลั่นเลยนะครับเพราะว่าทำบุญ100 วันนะครับเงินที่ใส่พานหรือใส่กระทงอ่ะ ตรงกันเลยครับ192 2อันเลยนะครับ โอ้แล้วก็ แฟนของคุณยายนะเกิดเดี๋ยวนะ2503นะ2503นะครับเพื่อน FC ครับ <coughs> ขออภัยเสียงแหบนะ ตรงกันเลยนะครับเอาละครับมาสรุปเลย งวดนี้ <coughs> ขออภัยเสียงเริ่มแหบ งวดนี้ถ้ามี1นะถ้ามี0นะครับแอดว่าถ้า0มาก็จะมีตามนี้แหละครับที่เด่นๆก็จะมี03นะครับ05ก็ น้อง3นะครับแต่เขาไม่ค่อยหนักแน่นแล้วก็07นะครับส่วน02ของน้อง นุ่มนะครับก็ติดไว้หน่อยก็ดีนะครับแต่ถ้า1มาล่ะ14คุณยายก็ได้นะครับส่วน15ก็ ไม่ค่อยมีกระแสเท่าไหร่นะครับ แต่ที่เน้นๆหน่อยก็จะเป็น19กับ16นะครับ17ผู้ว่าแล้วก็18บ้านเลขที่คุณยายก็ติดไว้หน่อยก็ดีนะครับ เดี๋ยวมาดูแอดจัดอันดับนะครับสรุปวันนี้นะครับจัดดู แอดคิดว่าอันดับหนึ่งยังไงเราก็ต้องยกให้ 0330 นะ และแอดคิดว่ามารัฐบาลด้วย มาข้างบนด้วยครับ เพราะเลขคุณยาย 19 มาข้างล่างนะครับ อันดับ 2 ยกให้เลขคุณยายนะครับ ทีแรกแอดชอบ 16 นะครับ 1661 มาก แล้วมีพอคุณยายเขาฝันย้ำอย่างนี้มันก็ หน้ามันกลับหัวได้เนาะเลขถือว่าตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็ 1714 ตามลำดับนะครับ ก็คิดว่าน่าจะแค่นี้แหละครับเพื่อน FC ครับ เอาละครับยังไงวันนี้ก็ต้อง อวยพรให้เพื่อน FC ทุกท่านโชคดีนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับมีเฮนะครับลืมเล่าให้ฟังว่าคนเขาฝันว่าแอดอะ โปรยเงินนะฮะ พอแบบเอาเงินมาแจกโปรยทานอย่างเงี้ยพอโปรยปั๊บเงินไม่ เงินกลายเป็นเนื้อสดอะครับกลายเป็นเนื้อสดแบบ คนแย่งกันแบบอยู่ใกล้ๆบ้านเลขที่ 99/1 นะครับเพื่อน FC เนาะ และเมื่อคืนแอดฝันเห็นคนเยอะมากนะครับ ถ้าฝันเห็นคนเยอะๆจะมีโชคสำหรับแอดนะคือเลขมันเข้าถ้าฝันเห็นคนเยอะ แล้วก็ฝันว่าตัวเอง คือถ้าจะเหาะก็เหาะได้เงี้ยคือไม่เดินนะฮะ แอดก็คิดว่าเอ๊ะมันน่าจะ เป็นลางที่ดีนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับ ก็อวยพรให้เพื่อน FC ทุกท่านโชคดีโชคดีร่ำรวยร่ำรวยนะครับแอดคิดว่าวันนี้ มีเฮแน่นอนนะครับ ยังไงก็ มีลุ้นนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามนะครับ เดี๋ยวยังไงช่วงบ่ายเราจะมาเชียร์กันนะครับ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ